สวัสดีครับ อยู่กับผมอู่ช่างหนึ่งนะครับ ก็การที่เราจะรับรถลูกค้า คันหนึ่งนะครับ สมมุติเรารับคันนี้มานะครับ ลูกค้าแจ้งว่าสตาร์ทไม่ติดนะครับ ถ้าเราประเมินด้วยแค่สายตานะครับ ประเมินด้วยแค่สายตา มันก็มีหลายอย่างแล้วความเป็นไปได้ก็มีครับ แต่สมมุติเราประเมินว่าหัวเทียนบอด เสียเก็บลูกค้า100ค่าหัวเทียน แต่พอเรารื้อไปนัดลูกค้าไว้ตอนเย็นพอเรารื้อปรากฏว่าหัวเทียนไม่บอด แล้วเราจะต้องแจ้งลูกค้ายังไงอะครับ เฮ้ยไอ้นู่นเสียไอ้นี่เสียกลายเป็น ลูกค้าก็ต้องคิดว่าเอ้ยช่างอย่างนี้ยังไงวะอะไรเงี้ยแต่สำหรับผมนะครับ เข้ามาจอดรื้อครับ แล้วก็ประเมินหาสาเหตุครับ ว่าตัวไหนเสียถ้าเราไม่รื้อเราจะไม่รู้ว่าตัวไหนเสีย จริงไหมครับ บางทีผมจะยกตัวอย่างให้ครับล้อครับลูกปืนแตกถามว่าลูกปืนมันอยู่ข้างใน ขับตกหลุมล้อดุ้งมา คุณจะรู้ไหมลูกปืนแตกถ้าคุณไม่รื้อ รื้อเพื่อประเมิน รื้อเพื่อประเมินและเช็คราคาอะไหล่ให้ลูกค้าได้ ว่าลูกค้าจะต้องเสียค่าซ่อมเท่าไหร่ลูกค้าจะต้องจ่ายเท่าไหร่ หากไม่รื้อ ผมมั่นใจได้เลยครับไม่มีที่ไหนกล้าประเมินนะครับว่าตรงนั้นเท่าไหร่ตรงนี้เสียเท่าไหร่ เกิดลูกปืนล้อแตก เรามองแค่ล้อดุ้งโอ้ไม่เป็นไรหรอกครับขับได้ วิ่งไป2วัน รถลูกค้าคว่ำทำไงครับ ความรับผิดชอบอยู่ที่ใคร ผิดที่ใคร ทางที่รู้อยู่ว่า ลูกปืนแตก ก็ สำหรับผมนะผมจะฝากไว้เลย ประเมิน ต้องรื้อครับ ถ้าไม่รื้อจะไม่สามารถประเมินได้ว่าอะไรเสียอะไรใช้ได้อะไรดีอะไรไม่ดี หากไม่มั่นใจครับ หรือคิดว่าผมจะโกงราคาไปเช็คราคาได้เลยครับก่อนที่จะเข้ามาซ่อม ไม่รู้ว่าร้านไหนจะซ่อมจบไม่จบแต่บอกได้เลยว่า โดนชาร์จแน่นอนนะครับ แต่ละร้าน ราคาช่างต่างกันราคาอะไหล่ต่างกัน อย่างผมทำตรงรุ่นราคาอะไหล่ตรงรุ่น เบิกลดเปอร์เซ็นต์ ราคาช่างผมมีครับ ก็ฝากให้คิดนะครับ สำหรับคนที่ไม่เข้าใจว่ารื้อเพื่ออะไร ก็ฝากด้วยนะครับขอบคุณครับ